สวัสดีค่ะทุกคนเมื่อวานนี้ไม่ได้มาเนื่องจากว่าติดภารกิจผูกแขนแม่ แต่ก็ไม่ลืมที่จะต้องพาแมวเข้ากรงตั้งแต่หกโมงเดี๋ยวเขาจะตื่นคนแต่เขาก็ตื่นอยู่ดี ก็มีเด็กที่มาในงานเขาก็ชอบเลี้ยงแมวเหมือนกันเขาก็มาเปิดกรงแมวแล้วแมวละคู่แฮ่แฮ่ใช้แบบนี้ตอนแรกก็ไม่เชื่อไงก็เลยมาเปิดกรงดูเออใช่จริงด้วยถ้าดูสภาพแมวบ้านสั่งคือกลัวเขามากอันนี้คือมีเด็กน้อยอยู่ข้างๆเราก็บอกว่าอย่าเด้มือเข้าไปนะเราก็พยายามทำให้เขาแบบใจเย็นๆหมายถึงว่าทำให้แมวเรานะใจเย็นๆบอกว่าไม่ต้องกลัวสามตัวแทบจะซิ่งกันอยู่แล้วอ่ะและดูเจ้าตัวนี้สิมันอยู่แบบนี้ก็ได้ทำไมต้องไปเบียดกันด้วยทางเราก็จะมาคอยเช็คเขาอยู่ตลอดแต่ว่าครั้งนี้จะมาคนเดียวก็โอเคแต่ว่าก็ยังมีอาการตื้นตื้นกลัวอยู่นี่เอาจริงนะตั้งแต่เลี้ยงแมวมาก็ไม่เคยเห็นแมวตัวเองเป็นแบบนี้ค่ะที่พร้อมใจกันขู่ฟูฟ้าใส่เขาแม่พี่ที่เพิ่งกลับมาเขาก็ไม่เคยขู่ใส่นะเพียงแต่ว่าเขาอาจจะมีความกลัวและก็ไม่กล้าเข้าใกล้ในช่วงแรกมาเช็ครอบสุดท้ายก่อนที่จะขึ้นบ้านนอนโอเคแมวเราก็ปกติแล้วทุกคนหลับปุยเชียว Security ประจำกรงก็คอยสอดในว่ามีอะไรผิดปกติมีใครแอบมาเปิดกรงเราอีกหรือเปล่าพร้อมจะคู่คู่ฆ่าใส่เขาอยู่เรื่อยเลยแล้วเราอะและซ่องตัวข้างบนโอ้โหเราเหนื่อยมาทั้งวันเลยเนาะนอนท่าไหนวันนี้สภาพเราคนละตัวกับเมื่อกี้ที่คู่เลยไปไปนอนแล้วก็เจอกันพรุ่งนี้เช้าปิดกรงอะไรเรียบร้อยแล้วก็สวัสดีอยู่เช้าวันต่อมาวันนี้ได้ออกมาเชิดชายชายไลอยู่กลางป่าแล้วค่ะสนุกกันใหญ่เลยจะโฟกัสตัวไหนดีล่ะที่นี่พวกเรานะทำเหมือนไม่ได้ลงมาเป็นปีแต่ที่จริงเราก็ลงมาเกือบทุกวันเพียงแต่ว่าเมื่อวานนี้ฝนตกไม่ได้ลงหญ้าจะท่วมหัวจะจะอายอยู่แล้วยืนให้มาสูงๆหน่อยและยิ่งฝนตกหญ้ายิ่งขึ้นเร็วเพอๆนี่โตเร็วกว่าแมวอีกนะและเราก็ไม่เคยที่จะอยู่นิ่งเลยไปเรื่อยเนาะนี่คิดสภาพเอานะตอนกลางคืนฉันต้องมาไล่จับหนังโอ้ยเป็นแมวที่จับยากมากเจ้าเสือไอ้นะแต่ละคลิปที่ลงช้านะไม่ใช่เพราะอะไรนะเพราะเขาเล่นอยู่ด้วยกันดีๆจะฮือฮาใส่กันซะแล้วไอ้เจ้าส้มซ่องตัวนี้แยกย้ายเดี๋ยวนี้เลยนะคะเออโชคดีนะที่แมวฟังเรารู้สึกดีใจจังเลยเออที่บอกแล้วแมวฟังแล้วนี่ก็คือนอนแม่พี่ตุ่มโอ้โหขี้ดินที่ฝนเพิ่งตกไว้พอประมาณเก้าโมงเราก็ออกไปตลาดนะวันอาทิตย์ไปหาดูเสื้อผ้าเนาะทุกคนเป็นนี่เป็นเสื้อผ้ามือสองพอกลับมาเจอน้องชายเย็นก็รู้สึกว่าอยากเป็นคนดีขออนุญาตถ่ายคลิปรีวิวสักหน่อยรีวิวอะไรล่ะก็คือจะดูความยากลำบากแมวตัวเองก็มาอีกเห็นไหมกว่าไทยอาหารเจ้าชายเย็นได้มันยากมากเลยแล้วฉันจะส่งข้าวถึงเจ้าชายเย็นในนี้พวกแกเพิ่งกินข้าวเมื่อกี้เองนะเอามากันหมดเลยทีนี้โอ้ยไม่ได้กินแน่ๆชายเย็นเอ้ยเอาไว้เอาเดินไปหาเขาอีกไม่กลัวเขาหรือไงโอ้ยจะเดินคนละทางเอาทีนี้อ้าวเล่นอะไรวะเนี่ยเฮ้ยไปเล่นนั่งเฝ้าแบบนี้แล้วชายเย็นจะได้กินข้าวเมื่อไหร่ มาลุ้นพรุ่งนี้ไปด้วยกันนะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye.